สวัสดีครับ และวันนี้พวกเราก็มาอยู่กับ porchannel กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนน่าจะสงสัยนะว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Booyah!
โหเสียง ตุ้ม อ่าผมขึ้นมาดิเลยทุกคนน่าจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่เปิดตัวกับเพื่อนเพราะว่า เล่นเกมคนเดียวบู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  และตอนนี้ผมรับสมัคร clan อยู่นะครับใครเข้ามาได้นะผิวอาดตัวนะและตอนนี้เลเวลสาม ช่วยกันเข้ามาปั๊ม rank ให้ผมได้นะครับใครเป็น เอฟ ซี ผมนะอ่า งั้นก็ แค่นี้แหละครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายคลิปดิเออ เออ หาตีตึงๆได้ไหม ตีตึงๆเนี่ยทุกคนผมผมสนใจใน เป็นฟาร์มัสลายบูลล็อกนะ แม่นยำ reload ระยะนี่ skin นี้ กับชุดบูล็อกส์ แต่ผมว่าในข้างหน้ามันต้องมีอะไรดีๆมาอีกแน่นอนเพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่เติมนะครับ ถ้าผมเติมอันไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะ ครับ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  เอาไว้นี้ก่อน เล่นเกมหนึ่งวัน เอิมผมอยากหาที่ตึงๆนะครับเพราะว่าผมเล่นคนเดียวเนี่ยก็จะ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 เพราะว่า ผมอยาก เล่นเยอะนะครับเพราะนี่ สามพัน อีกนิดนึงผมก็จะ diamond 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 ไม่ใช่ละ ก็จะ diamond ไอ วี แล้วนะครับ เสียเวลากันมาหนึ่งนาทีแล้วต้องหาตีตึงๆก่อน อืมอืมฮึอืมฮึอืมฮึฮึ นี่ไงครับ ปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง ทุกคนพร้อมแล้วดุยโลด ทุกคนพร้อมแล้วรีโหลด ตีก เออไม่สนแล้วเล่นดีกว่า ยังไงก็ เล่นให้ตึงสุดให้คนดูดูแล้ว ไม่ต้องหาตีแล้วเสียเวลามากันมาสองนาทีสี่สิบแล้ว ถ้าเป็นตอนนี้นะผมคงโดดล่มไปนานแล้วแหละ คุณเป็นคนโดดค่ะ นี่นะครับผมแต่งใหม่ผมแต่งตั้งนานแล้วแหละแต่ แต่ก็นี่นะครับ จะกินไข่ล้อแบบอีกครั้ง เอ้ยพูดผิดขอโทษครับไม่ใช่ไข่ล้อแต่ แต่เป็น อะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อแล้วช่างมันเถอะ อาวาโลครับอาวาโล อาวาโลน่าจะไม่ใช่ไม่ใช่อาวาโลหรอก คือตัวอะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะแต่ผมใช้ดูผมใช้มานะ นะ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  ขอให้นี้ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าไม่กดติดตามผมจะไม่ยอมทำคลิปเลยเอาดู แต่ยังไงท่านผู้ชมไม่เชื่อผม จริงไหมล่ะ ผมบอกไม่ทำทีอะไรผมก็ทำให้คนดูอยู่ทุกทีเพราะว่า ผมอยากทำให้ดูนั่นเอง ผมอยาก เอ่อได้โล่ยูทูบ สักอันก็พอละ อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปืนคาราโฟ เก็บตังค์เก็บตังค์ เดี๋ยวซื้อกล้อง โอเคขอบใจเพื่อนที่กำลังจะเดินไปเก็บพอดี โอ๊ย เดินผ่านอีก มองไม่เห็น ไปต่อ ปัง เฮ้ยชุบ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 โอเคไม่มีไปต่อ เขาไปกันหมดแล้วผมไปดีกว่า โซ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  อันนี้ไปด้านบน แล้วเสร็จแล้วก็ต้องไปตรงนี้ดูดยาดมวิ่งไว โดราเอมอนนั้น โหนโหนสลิงสุดไว พร้อมกับยาดมวิ่งไว เป็นของจากโดราเอซมอนนั่นเอง เพราะที่บ้านผมมีโดราเอซมอน
ไปตรงนั้น
ไม่ใช่แหละ บ้านผมไม่มีโดราเอซมอน โอเคกล้องอยู่ อยากยิงคนน่ะอยากยิงคน คนน่ะอยากยิงคน พูดปุ๊บมาปั๊บ มาดิโอ๊ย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  อืมมาดิมาดิ ก็มาดิก็มาดิเฮ้ย แตก
ขอของหน่อย
แตก โอ้ย แตกผมเนี่ยแตก โห โอ้ ตายเลย แน่นอนเพื่อนมันต้องชูเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว พอเบอร์หนึ่งว่องไวไว โอเคมันไม่ชุบมันเอาคิวนะทุกคนเป็นธรรมดาของวัยรุ่นซอยคังยูไม่ใช่ โอ้แต่ ช่วยดู เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง ประกาศผลเบอร์สหนึ่ง เอ้ยทำไมมาชอบเบอร์สี่เดี๋ยวเบอร์สี่ก็ตายอีกอะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เล่นให้คนดูดูอ่ะ เสียใจจริงเจยเสียใจจุงเบย มาวนๆอะไรลงๆไม่เถอะ อุตส่าห์มีคนใจดีมาชิเออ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 เดี๋ยวก็ตาย ตายจริงมั้งเนี่ย เลือดลดไปหนึ่งร้อยเลย เฮ้ยลบลบลบไปพิชิต้นลบชุบชุบ นี่ผมพากเสียงในใจของเบอร์สองนะ ชุบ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  สวัสดีครับมันครับไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวพันเกาะก่อนพันเกาะพันเกาะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย มันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยชุบโอ้อยู่ด้านล่าง คือชุบ คือชุบ อยู่นี่เองปังปังปัง
ช่วยด้วย
โดนโดนยิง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 เอานึกว่าตาย ไอ้ชอบเฮ้ยไอตัวนี้นี่มันฆ่าผมนี่ เออ เชื่อ โอ้ไม่นะทุกคนตายหมดแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ขอโทษ ไม่ต้องห่วง
อ๋อรู้แล้วฉันต้องเก็บเหรียญ อืม ฝรั่งรวยอยู่แล้ว ฝรั่งเนี่ยต้องรวย ถ้าไม่รวยนี่ก็ ไม่รู้แล้ว ฝรั่งจะไปชุบคน หวังว่าฝรั่งจะไม่ตายกันนะเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง แอร์ดับป้องกัน อ่ะเก็บศพ อ่ะ แล้วยังไงต่อ อ่า แล้วยังไงต่อ อ่า กลายเป็นปลาบอลไปซะแล้ว สวัสดีครับแอคเทนชี ฝรั่งอยากชุบคนจังเลย แต่ไม่มีคนให้ชุบเลย เพราะฝรั่งขี้เกียจชุบ โอ้ทุกคนค่ะฝรั่งเจอคนฝรั่งเจอคน ดีเจฝรั่งเจอคนครับ ทำยังไงดี จะยิงเลยดีไหม โอ้ไม่ยิงดีกว่ากลัวตาย ฝรั่งฝรั่งไปแล้วฝรั่งไปแล้ว ฝรั่งไม่ไปหรอกฝรั่งพูดไปงั้นแหละ ชุบชุบชุบ โอ้ฝรั่งติดบากช่วยด้วย โอเคมาต่อ โอเคขี้เกียจพากแล้วเออเฮ้อ <coughs> ขี้เกียจพากแล้ว ผมขี้เกียจพากแล้ว แต่ผมไปกินน้ำก่อนนะทุกคน พากพากเสียงอาบังจนคอแหบหมดแล้วอยู่แต่ในบ้าน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งตาย ฝรั่งตาย ฝรั่งตายครับทุกคน เย้ diamond ไอ วีแล้ว diamond ไอ วี diamond ไอ วี diamond ไอ วี ได้ไหมได้ไหมไอ วี เฮ้ยนี่คนตึงครับคนตึงคนตึง โอเคไม่เข้า ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันจ้า เอ้ย ไม่เจอกันวันจันทร์หน้านะครับอะเคิร์ฟอะเคิร์ฟอะเคิร์ฟบ๊ายบาย